สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายน ความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีมีนเห็นไพ่แล้วรู้สึกทุกข์เลยเนาะ เราก็ทุกข์ไปกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ เพราะว่าณเวลาเนี้ยเราต้องบอกก่อนนะคะว่า สิ่งที่มันเป็นจุดจบอะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะนะคะ คุณได้ลงทุนลงแรงไปผลของ บุญเมื่ออดีตนะคะ หมดแล้วมันหมดแล้วจริงๆ บุญเรื่องความรักนะคะ หมายถึงโดนหลอกโดนลวง โดนเอาเปรียบโดนทุกอย่างอะที่คุณมองแรกๆว่ามันดีนะวันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณโดนหลอก คือหลอกไปเรียบร้อยหมดแล้วอะวันนี้มันเพิ่งกระจ่างอะค่ะ ในชาวราศีมีนเนี่ยก็เลยเหลือแต่ความ ลาทมทมทุกข์เศร้า เหงาหงอยแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉันโดนหลอกโดนแทงข้างหลังโดนหักหลัง ไม่เหลืออะไรแล้วอะมันเป็นว่าตอนนี้ชาวราศีมีนในปักนี้นะคะ น่าจะเลิกลากับแฟนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทิ้งกันไปเลย เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหลอกลวงเรา อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยใช้ประโยชน์จากเรา เราจะเห็นธาตุแท้กันตอนนี้ค่ะ ว่าคนไหนดีคนไหนชั่ว แล้วมันชั่วยังไง มันดียังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราอย่าได้ทำตามเขานะคะ สมมุติว่าเขาชั่วกับเราเนี่ยโดยการหลอกลวงเราจนหมดเนื้อหมดตัวลูกผู้หญิงเนาะอยู่กับเขาเราก็เต็มที่อะนะ เอาง่ายๆว่าก็รักคนเดียวอะรักคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นไงเขามีเราเพื่อว่าเอาไว้เป็นกระเป๋าสตางค์เท่านั้น เนี่ยมันมาถึงตรงนี้เลย มันก็เลยกลายเป็นจุดจบของชาวราศีมีนบางท่านนะคะ ไม่ใช่ทุกท่าน เพราะบางท่านก็ยังจะมีความรักที่ดีอยู่ แต่เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เป็นดวงที่โดนหลอก คือในการที่คนเราโดนหลอกเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะเราโง่หรือเพราะเราซื่อ ถูกไหมคะ ฉะนั้นการที่เขาหลอกเราได้เนี่ย เราลองมาดูตัวเราสิคะ ว่าทำไมเขาถึงหลอกเราได้ใช่ไหมคะ แล้วอุดจุดบอดตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูเราในตอนนี้นะคะ แล้วคุณกำลังเจอวิกฤตตัวนี้อยู่ออร่าเป็นเพื่อนคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณ คุณอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย อย่าเพิ่งโวยวาย หรือว่าอย่าเพิ่งไม่มีสตินะคะ คุณจงมีสติอยู่กับตัวคุณเอง คุณจงรู้ว่าคุณมีออร่าอยู่เป็นเพื่อนนะคะ แล้วคุณลองเข้ามาดูซิว่าออร่าบอกคุณว่ายังไง ชาวราศีมีนบางท่านหลอกด้วยคำที่เรียกว่าสวยงามมาก โดนหลอกแบบว่าจะสร้างครอบครัว จะเป็นแม่ที่ดี จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็โดนหลอกมา เขาช้ำละ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนลองดูนะคะว่าเขาหลอกอะไรเรา เขาหลอกเราแบบไหน เพราะฉะนั้นอุดจุดบอดตรงนั้นซะ ทำไมเราถึงเป็นคนให้เขาหลอกได้ เราอ่อนไหวขนาดนั้นเลยเหรอ เราอุดตรงที่ความอ่อนไหวอ่อนหวานของเรา เราอุดแล้วเราก็ทำตัวเราให้เข้มแข็งนะคะ ไม่มีใครนะที่จะทำให้เราเข้มแข็งได้เท่าตัวเราถามว่าพี่วันนี้ทุกข์อยู่จะเข้มแข็งยังไง หนูรักเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกความรักเนี่ยลองเปลี่ยนไปรักแม่สิ มันเปลี่ยนไม่ได้อะแม่ก็รักอะแต่ว่าพ่อก็รักแม่ก็รัก แต่ว่าอันนี้รักกว่าพี่อย่างเงี้ย คนเราเนาะเราลองดูหลายๆด้านนะความรักเนี่ยเราบอกว่ารักแต่ถ้าถามว่าอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าแล้วต้องแลกกันว่าใครจะต้องตายเนี่ยเราจะยอมตายหรือว่าเขาจะตายอะสมมุติอะนะคะเอาง่ายๆถ้ารักกันนักรักกันหนาเงี้ยใครจะตายลองว่าดิ เราจะยอมตายแทนเขาไหมอย่างเงี้ย แล้วลองคิดดูให้ดีว่าณวันเนี้ย เราโดนเขาหลอกไปเรียบร้อยแล้วเรายังต้องมานั่งคิดถึงเขาเจ็บใจแล้วเจ็บใจอีกอะมันขาดทุนนะคะน้อง ไอ้การที่เราโดนหลอกเราก็เจ็บแล้วอะยังมานั่งคิดถึงไอ้ความเจ็บนั้นอีกอะเราก็ยิ่งเจ็บเข้าไป double เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นออกมาจากความทุกข์ให้เร็วที่สุดนั่นคือกำไรของคุณนะคะเมื่อออกมาแล้วคุณลองมาฟังธรรมะของพุทธองค์ว่าพุทธองค์เนี่ยตรัสอะไรไว้มั่งเราลองเข้าไปฟังสิคะเผื่อมันตรงกับชีวิตของเราลองเอาเวลาที่เราเศร้าๆเนี่ยไปนั่งฟังธรรมะไปนั่งฟังครูบาอาจารย์เขาพูดใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะคะลองฟังดูมีหลายช่องนะคะที่ได้กล่าวถึงก็เรื่องผู้หญิงผู้ชายที่ไม่สมหวังเป็นเพราะอะไรและเราโดนหลอกเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเข้าไปดูนะคะบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเกิดที่กรรมเก่าเราบางอย่างเราก็อาจจะเลือกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะลองไปดูให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วหันหลังให้กับมันนะคะความทุกข์ความโศกความเศร้าเนี่ยมันไม่มีอะไรมาอยู่กับเราได้ตลอดไปหรอกค่ะถ้าเราตัดมันทิ้งไปแล้วเอาตรงนั้นมาเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าที่เราจะก้าวเดินนะคะเราเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราจะถามให้นะคะว่าชาวราศีมีนเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเธอจะได้มีแฟนกับเขาหรือเปล่านะเอาแล้วนะคะไพ่สรุปก็ตอบมาว่าให้คุณจัดการความตึงเครียดนี้ซะคุณเอาอยู่อะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณอะคุณทำให้มันดีนะคะความเครียดความกังวลความอะไรต่างๆของคุณเนี่ยถอยออกมาจากความโศกความเศร้าซะนะคะถอยออกมาแล้วมาทำความสมบูรณ์พร้อมพรั่งให้กับตัวคุณเองแล้วคุณจะเจอคนที่เขากับคุณได้เป็นคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่สรุปออกมาว่าให้คุณจัดการความตึงเครียดนี้ซะถอยมันออกมาจากความทุกข์ความโศกความเศร้าที่คุณมีอยู่นะคะแล้วคุณก็มาอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ข้างหน้าเบื้องหน้าคุณดีกว่าค่ะแล้วคุณจะเจอสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณขอทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดกับคุณในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะแต่ที่สำคัญคุณต้องถอยออกมาจากความทุกข์ก่อนนะคะแล้วก็จัดการตัวเองให้ดูดีและมีความสุขตลอดเวลาและให้ดูเป็นธรรมชาติให้ดูเป็นผู้หญิงที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะคะแล้วคุณจะเจอความอุดมสมบูรณ์กับชีวิตคุณนะคะนี่คือสรุปของชาวราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นออร่าเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะคะทุกๆท่านนะคะวันนี้ขอ จบคำทำนายของชาวราศีมีนเพียงเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ